ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์อีกเช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าเทพยุทธสถานแผ่นดิน สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง วี ที วี เลยนะครับ แต่ถ้าหากทุกท่านที่เก็บไปดูเองเนี่ยก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เลย และก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio ด้วยนะครับ เป็นช่องสปอยนรกโคตรสนุกโคตรเก่าเอาเป็นว่าทุกท่านเนี่ยไปดูเองเลยครับ กดที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย ตอนที่ สิบเก้า ณ ที่ค่ายกลส่งออกของสำนักหลิงซีที่นี่เหล่าศิษย์ในสำนักก็ชุกชุมกันมากเลยเลยครับ ไม่นานตัวของเพกนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับเสี่ยวเมยทุกคนที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ต่างชื่นชมในตัวของเพกเลยครับ ก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะได้เข้าไปทักทายแก่พระเอก ไม่นานประตูค่ายกลส่งออกรอบที่สี่นั้นก็ได้เปิดขึ้น เพื่อที่จะส่งเหล่าศิษย์ในสำนักออกไปแนวหน้านั่นเอง เพกเขาก็ได้ปลุกกำลังใจเหล่าศิษย์ในสำนักเลยครับ และเหล่าศิษย์นั้นก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขานั้นจะไปกับท่านอาจารย์ป่ายนั่นเอง แต่หลังจากดำเนินค่ายกลไปได้ไม่นานเหล่าศิษย์ในสำนักทุกคนนั้นก็ต่างกังวลกันเลยครับ เพราะว่ากันว่าค่ายกลนำส่งอันนี้ หากตบะของผู้นั้นไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายก็จะถูกย่อยสลายไปขณะที่นำส่ง ซึ่งนั่นก็ทำให้เสี่ยวเมยนั้นเป็นกังวลไปด้วยเลยครับ แต่ในตอนนั้นเพกก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนปกป้องเสี่ยวเมยเอง เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกลัวไปหรอกนะ ขณะเดียวกันนั้นศิษย์ในสำนักทุกคนนั้นก็ต่างลอยขึ้น ก่อนที่จะถูกเคลื่อนย้ายไปนั่นเอง ซึ่งค่ายกลเคลื่อนย้ายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะฮะ ตัดภาพมาอีกทีเลยครับที่พวกเพกนั้นถูกนำส่งมาณที่แห่งหนึ่งศิษย์ในสำนักบางคนก็รู้สึกไม่สบายตัวกับการนำส่งในครั้งนี้เลยครับ เหมือนกับการเมารถอะไรแบบนี้นะ อีกทั้งพวกเขาก็ยังมีความกังวลในการจะทำสงครามในครั้งนี้อีกด้วย เพกก็ได้ใช้พลังของตัวเองเลยครับเพื่อช่วยเหล่าศิษย์พวกนั้น ก่อนที่จะได้ให้กำลังใจพวกเขาและปลุกกำลังใจ พอพวกเขาได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็มีกำลังใจฮึกเหิมกันขึ้นมาแหละฮะ ใช่แล้วละมีอาจารย์ป่ายอยู่ พวกเราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว เพกที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหนักใจแหละฮะ บ้าเอ้ย ตูบอกให้มึงเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ใช่ให้มาเชื่อมั่นในตัวตูเว้ย แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตเห็นถึงจุดนั้นเลยนะถ้าว่าก็มีอยู่คนนึงเลยครับดูเหมือนว่าจะสังเกตเห็นนะ เธอก็คือเสี่ยวเม่ยนั่นเองว่าแล้วเธอนั้นก็ได้บอกกับเหล่าศิษย์ไปว่า อาจารย์ป่านั้นแบกรับภารกิจอันสำคัญของสำนัก เช่นนั้นจะให้เขามาพะวงหลังได้ยังไงกัน สำนักนั้นคือบ้านของพวกเรา แม้แต่ตาบะพวกเราก็มีจำกัด แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ควรจะพยายามอย่างเต็มที่ สู้แบบสุดชีวิต ข้านั้นเชื่อว่าหากมีความศรัทธานี้ พวกเราจะสามารถปกป้องดินแดนของพวกเราได้ ส่วนอาจารย์ป่ายนั้นก็ให้เขามุ่งหน้าไปจัดการกับปีศาจเย่ฉาง เพื่อเกียรติยศให้กับสำนักของพวกเราศิษย์ในสำนักทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างเห็นด้วยเลยฮะ ในตอนนั้นไอ้เจ้าสร้างกวนเทียนโหยมันก็ได้เข้ามาบอกว่าในเวลาแบบนี้เจ้ายังมาสนุกกับการคุยโวโอ้อวดกับลูกสมุนของเจ้าอย่างนั้นหรือ เย่ฉางเนี่ยต้องเป็นของข้า ข้าจะเป็นคนเด็ดศีรษะของมันเอง เวลาเดียวกันนั้นก็ได้มีผู้อาวุโสโจปรากฏตัวออกมาเลยครับ เขานั้นก็ได้เป่าประกาศบอกกับทุกคนว่า ในฐานะที่พวกเจ้าเป็นศิษย์นำส่งรอบที่สี่จะถูกส่งไปยังจุดต่างๆ เพื่อเตรียมรบ ทางสำนักนั้นได้จัดวางค่ายกลรอบนอกหลัวเฉิน และใช้ยอดเขานั้นเป็นเส้นแบ่ง อีกทางเขาก็ได้บอกกับซางกวนเทียนโหยว่าในบรรดาค่ายกลสร้างรากฐานใหญ่ทั้งสามแห่งภูเขาชิงเฟิงนี้ เขาจะเป็นผู้บัญชาการหลักของค่ายกลซางกวนเทียนโยในก็ได้น้อมรับคำสั่งเลยครับ ส่วนชินฉีเนี่ยจะได้รับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการค่ายกลที่สามของเขาเซียงหวิน ส่วนเจ้าศิษย์น้องปายไม่มีส่วนร่วมในค่ายกลของเจ็ดยอดเขารอบนอกทำเอาทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างตกใจเลยครับที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเจ้าสำนักได้สั่งให้เพกนั้นไปดูแลเขตศูนย์กลางค่ายกลใหญ่แห่งเขาจ้งเต้าสิ่งนี้ก็ถึงกับทำให้ทุกคนนั้นต้องกระจ่างแบบนี้สินะคงจะมีเพียงแค่เขาจ้งเต้าเท่านั้นที่เหมาะกับอาจารย์ป่ายพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้น้อมรับคำสั่งผู้อาวุโสโจก็บอกให้เพกตามเข้าไปได้เลยส่วนเซียวเมยก็ทำได้เพียงแค่มองแผ่นหลังของเพกเลยครับตัวของเพกกับเธอนั้นช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวไม่ใช่แค่เธอต้องรวบรวมความกล้าแล้วจะก้าวผ่านมันไปได้ในตอนนั้นเนี่ยเพกก็เพิ่งจะนึกขึ้นได้แหละครับว่าเขานั้นลืมเสี่ยวเมยเขาเนี่ยก็จะรีบหันไปชวนเสี่ยวเมยมาด้วยแต่เสี่ยวเมยเนี่ยก็บอกให้เพกเนี่ยอย่าหันหลังกลับมานะพวกเธอนั้นมีหน้าที่ต้องปกป้องสำนักที่เปรียบเสมือนบ้านส่วนเพกนั้นต้องทำหน้าที่ที่สำคัญกว่าเพราะฉะนั้นจะได้มาพะวงหลังเลยเพกที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับเลยครับว่าแล้วเพกก็ได้เดินจากไปแต่ก่อนที่เพกจะไปเขาก็ได้บอกกับเสี่ยวเมยว่าถ้าอย่างนั้นข้าขอรบกวนเจ้าดูแลเจ้านี่ด้วยนะซึ่งก็เป็นเจ้าปีศาจน้อยที่เพกเลี้ยงเอาไว้นั่นแหละฮะว่าแล้วเพกก็ได้จากไปในตอนนี้เสี่ยวเมยนั้นก็มีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยครับเธอก็ได้ให้กำลังใจแก่ศิษย์ในสำนักกับทุกคนพวกเขาจะต้องต่อสู้เพื่อต้านศัตรูให้ได้หลิงซีของพวกเราจะต้องชนะตัดมาทางด้านสองปรมาจารย์ปรมาจารย์ผู้หญิงเนี่ยก็ได้บอกกับอาลีว่าท่านเจ้าสำนักจัดแจงให้เพกไปจัดการที่เขาเจิ้งเต้าเป็นศูนย์กลางของการปกป้องสำนักห่างไกลจากแนวหน้ามากนักเพราะฉะนั้นเจ้าก็หายห่วงได้แล้วนะเอาละข้าต้องไปแล้วเจ้าเองก็ดูแลตัวเองให้ดีล่ะและกลับมาโดยสวัสดิภาพทางด้านเพกในตอนนี้นะครับก็ได้ตามผู้อาวุโสโจไปจนถึงเขตศูนย์กลางเขาก็ได้เจอค่ายกลอันนึงแหละครับที่ใช้เคล็ดวิชาควบคุมกระถางจากทุกทิศไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโกเลมอีกด้วยนะเป็นสิ่งที่เขานั้นไม่เคยเห็นมาก่อนเลยผู้อาวุโสโจที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกว่าแม้ว่าสำนักจะมีความลับใดที่ผู้อื่นไม่รู้มากเท่าใดนักแต่ว่าศึกในครั้งนี้พวกเราจะเปิดเผยออกมาทั้งหมดไม่นานนะครับพวกเขาก็ได้มาถึงค่ายกลใหญ่ที่เป็นจุดศูนย์กลางเพกเขาก็ได้ถามกับผู้อาวุโสโจว่าเขานั้นสังเกตเห็นแต่ละค่ายกลของเขาเจิ้งเต้าล้วนแต่จัดวางเป็นรูปแบบในไตจากนอกแปดทิศซึ่งมีตำแหน่งสำคัญอยู่สามที่ผู้อาวุโสโจที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าถูกต้องแต่ว่าที่นี่น่ะมีเจ้าปายเสี่ยวฉุนที่เป็นผู้บัญชาการแต่เพียงผู้เดียวและยอดเขาแห่งนี้นั้นก็คือค่ายกลในค่ายกลอีกทีหนึ่งข้าขอฝากอนาคตของหลิงซีไว้กับเจ้าด้วยนะซึ่งคำพูดนั้นเพกก็เริ่มรวบรวมค่ายกลผู้อาวุโสทั้งแปดทิศนั้นก็ได้รวบรวมปานส่งมาที่ใจกลางที่เป็นแท่นที่เพกนั้นยืนอยู่ไม่นานค่ายกลนั้นก็ได้ถูกเปิดออกลำแสงสีทองนั้นถูกยิงขึ้นไปสูงเฉียดฟ้าณอีกทางด้านหนึ่งมันก็ได้มีหมอกสีแดงอะไรบางอย่างเลยครับปกคลุมไปทั่วบริเวณนั่นก็คือทางสำนักสายธารแห่งเลือดนั่นเองทางด้านปรมาจารย์หนวดขาวนั้นก็ได้บอกกับทรงจุนวานว่าเขาจงเฟิงขาดบุตรโลหิตอย่างเยช้างไปนั้นก็เหมือนกับขาดพลังไปหนึ่งแรงโอกาสชนะเองก็ทำให้น้อยลงตามไปด้วยเช่นกันอีกทั้งคนในบรรดารุ่นหลังที่ต่อกรกับป่ายเสี่ยวชุนได้นั้นก็มีเพียงบุตรของข้าเยช้างเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ข้าคงทำได้เพียงแค่เพิ่งเจ้าแล้วละแต่ทรงจุนวานเธอก็ได้บอกกับท่านปรมาจารย์ไปว่าเธอนั้นเชื่อมั่นว่าเขาคนนั้นจะต้องเปลี่ยนร้ายให้เป็นดีและจะต้องกลับมาได้ทันเวลาเป็นแน่ท่านปรมาจารย์หนวดขาวที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ขอให้เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ไม่นานเหล่าทหารของเขาจงเฟิงนั้นก็ถูกส่งลงไปยังพื้นดินตัดกลับมาทางด้านพระเอกในระหว่างที่เขากำลังเชื่อมค่ายกลอยู่นั้นเขาก็ได้คิดกับตัวเองว่าค่ายกลอันนี้นั้นมันแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าก็สิ้นเปลืองพลังไปมากนักหากผู้อาวุโสทั้งแปดไม่ส่งพลังให้กับเขาแล้วก็ตัวเขาไม่ขาดก็คงยากที่จะยืนหยัดอยู่ต่อจนในตอนนั้นเพกก็สามารถเชื่อมต่อค่ายกลแปลงกายขึ้นมาได้สำเร็จสร้างกวนเทียนโยที่อยู่ข้างนอกนั้นแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าเพกนั้นสามารถเชื่อมต่อค่ายกลนั้นได้จริงๆไม่นานค่ายกลนั้นก็ถูกปกคลุมไปทั่วบริเวณเหล่าศิษย์ในสำนักที่เห็นแบบนั้นก็ต่างดีใจและภาคภูมิใจไปในเวลาเดียวกันไม่เว้นแม้แต่ผู้อาวุโสไล่กงเฟิงในสำนักเพราะเดิมทีค่ายกลอันนี้เนี่ยจะต้องใช้นักพจน์สร้างรากฐานสามคนเลยนะฮะถึงจะเป็นผู้บัญชาการได้แต่ว่าเพกเนี่ยสามารถทำได้เพียงตัวคนเดียวเวลาเดียวกันนั้นภูเขาเหลียงซีลูกที่เก้านั้นก็ได้ปรากฏขึ้นพร้อมๆกับนักพจน์เทียมู่ทุกคนที่เห็นภาพนั้นเนี่ยก็ต่างทำความเคารพนักพจน์เทียมู่นั้นเขาก็ได้บอกว่าสำนักเสียซีนั้นกำลังเคลื่อนพลเข้ามาแล้วสงครามในครั้งนี้นั้นจะต้องมีการตายต่อให้เป็นข้าก็ต่างล่วงลับเช่นเดียวกันแต่ว่าสงครามในครั้งนี้จะตัดสินโชคชะตาพันปีและเกี่ยวพันกับความอยู่รอดของสำนักหลิงซีของพวกเราฉะนั้นแล้วสงครามในครั้งนี้ต้องทำให้ทั้งโลกแห่งการบำเพ็ญนั้นได้รับรู้ว่าต่อให้สำนักหลิงซีต้องตายทั้งยืนก็จะไม่มีทางมีชีวิตอยู่อย่างอัปยศสิ้นเสียงนั้นนะครับค่ายกลแต่ละแห่งนั้นก็เริ่มทำงานโดยมีพระเอกนั้นเป็นใจกลางนะครับจบตอนที่สิบเก้าตอนที่ยี่สิบในตอนนั้นพระเอกก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าทำไมโดยรอบนอกนั้นถึงมีพลังปานเอ่อล้นขึ้นมามากนักนั่นก็ทำให้ตัวของพระเอกนั้นคิดว่านี่คงไม่ใช่การเคลื่อนที่ของค่ายกลคุ้มกันของสำนักแล้วทำให้พระเอกเนี่ยต้องใช้เนตรรังสรรค์ของตัวเองเลยครับตรวจสอบดูจนทำให้ตัวของเขานั้นได้พบว่ามันมีค่ายกลระเบิดที่ถูกติดตั้งเอาไว้ด้านล่างของเขาหลัวเฉินและถ้าหากระเบิดลูกนี้ทำงานขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าทั่วเขาหลัวเฉินแห่งนี้เนี่ยได้ระเบิดเป็นจุนแน่ทำให้เพกเนี่ยนึกถึงคำพูดของท่านปรมาจารย์นะฮะศึกในครั้งนี้พวกเราจะเทหมดหน้าตักแม้ว่าทุกคนจะต้องจ่ายค่าตอบแทนอันยิ่งใหญ่ก็ตามเพกก็ถึงกับกระจ่างขึ้นมาในทันทีเลยครับศิษย์ในสำนักทุกคนนั้นจะแหลกลานอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอเวลาเดียวกันนั้นเพกก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของสำนักเสียไซเลยครับพอเขาสังเกตดูเนี่ยก็พบว่ามีหมอกแดงขนาดใหญ่เลยครับกำลังเคลื่อนพลเข้ามาเพกเขาก็รับรู้ได้ถึงทุกคนที่อยู่ในหมอกนั้นหากศึกในครั้งนี้เกิดขึ้นทุกคนนั้นต่างก็อยากจะรอดชีวิตพวกเจ้าไม่ควรจะมาเลยไม่นานสำนักเสียซีนั้นก็ได้เคลื่อนพลลงมาอย่างด้านล่างพร้อมกับจุดประกายแสงสีทองอะไรบางอย่างนะครับที่อยู่สูงเฉียดฟ้าในนั้นก็ได้มีร่างอวตารของบรรพบุรุษของสำนักเสียซีเฟิงเซินจือไม่นึกเลยว่าพวกเหลิงซีจะหยิ่งในศักดิ์ศรีขนาดนี้เลือกที่จะต่อสู้โดยนองเลือดจนถึงที่สุดยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนดีถ้าเช่นนั้นข้าก็กล้ารับเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าเรียกออกมาหมดเลยครับร่างอวตารเนี่ยเออบอกเลยทางสำนักหลิงซีเองก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันศึกนี้ผู้ที่ต่อสู้จนตัวตายล้วนจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษสำนักเสียซีจะไม่มีวันลืมตลอดกาลนั่นก็เป็นร่างอวตารของท่านเถี่ยมู่นั่นเองเลยครับต่อให้ศึกครั้งนี้สำนักเสือซีจะเป็นฝ่ายชนะไป แต่นั่นก็จะทำให้สำนักเสียซีเจ็บไปถึงกระดูกจดจำไม่อาจสูญสิ้นไม่นานกองทัพของสำนักหลิงซีนั้นก็ได้เคลื่อนพลเข้ามาเวลาเดียวกันนั้นนะครับท่านนักพจน์เทียมู่เนี่ยก็ได้ทำการเรียกดาบเล่มหนึ่งออกมาด้วยเป็นดาบเล่มใหญ่มหึมามากๆเลยแหละครับอ๋อลืมหม้อนะฮะหม้อสีม่วงเนี่ยเขาก็เรียกออกมาด้วยนะไม่รู้ว่าตึงอะไรแต่เอาไว้ก่อนพระเอกที่เห็นดังนั้นเนี่ยก็รู้ได้ทันทีหม้อใบนั้นก็คือรากฐานของสำนักส่วนกระบี่นั้นก็คือกระบี่เขาสวรรค์หลอมพลังจิตสิบครั้งเวลาเดียวกันนั้นนะครับก็ได้มีมังกรตัวหนึ่งลอยพุ่งขึ้นมานั่นคือผู้อาวุโสมังกรนั่นเองไม่นานบรรพบุรุษของสำนักเสียซีนั้นก็ได้สั่งให้บุกโจมตีส่วนท่านนักพจน์เทียโมนั้นก็ได้สั่งให้เหล่าสำนักนั้นตั้งรับฉากนี้เนี่ยผมต้องขอให้ทุกท่านเข้าไปดูเองนะครับเพราะผมไม่อาจจะบรรยายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเมะได้เรียกได้ว่าแบบตีกันอีลั่วซั่วตัวเหลอะมังกรโกเลมหาอะไรแบบใส่กันยับบอกเลยไม่นานทางบรรพบุรุษของเขาเสียซีนั้นก็ได้ส่งเหล่าภูตผีให้ไปทำลายการป้องกันของสำนักเหลิงซีแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะทางฝั่งสำนักเหลิงซีเองก็ยิงโต้ตอบมาด้วยเช่นเดียวกันจนพวกมันเนี่ยต้องอุทิศโลหิตของตัวเองเลยครับมารวมตัวกันเพื่อสร้างเป็นกระบี่โลหิตขึ้นมาเพื่อหวังจะเจาะทะลวงการป้องกันของสำนักเหลิงซีการโจมตีนั้นมันก็รุนแรงเอามากๆเลยครับจนทางด้านเพกที่อยู่ห่างไกลแสนไกลนั่นก็ยังรู้สึกถึงเลยทางด้านเพกที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้คิดกับตัวเองว่าถ้าหากนิกายหลิงซีสามารถรักษาแนวป้องกันเอาไว้ได้แล้วก็บางทีการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมีหนทางคลี่คลายก็เป็นได้ตัวเพกที่คิดได้แบบนั้นเนี่ยจึงได้เสริมพลังเข้าไปที่แนวป้องกันที่กำลังรับการโจมตีของกระบี่เลือดของฝ่ายสำนักเสียซีอยู่จนในตอนนั้นก็ได้มีภูตผีสีม่วงได้เลยครับปรากฏตัวออกมาและได้ทำการเสริมการโจมตีไปที่กระบี่โลหิตทางด้านผู้อาวุโสในสำนักหลิงซีที่เห็นร่างนั้นก็ต่างตกใจกันไม่ใช่น้อยเพราะนั่นคือรากฐานของสำนักเสียซีกระดูกไม่สลายหลังจากที่กระบี่โลหิตได้รับพลังนั้นมานะฮะก็ทำให้การป้องกันของสำนักหลิงซีนั้นเริ่มจะไม่เสถียรทำให้ตัวของเพกที่ส่งพลังมาแต่ไกลนั้นก็ถึงกับรู้สึกได้เลยครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็จะออกจากตรงนี้ไม่ได้เพราะจะหากเขาออกจากบริเวณนี้ก็จะเสียศักยภาพในการป้องกันไปจนในตอนนั้นค่ายกลของสำนักหลิงซีนั่นก็ได้ทะลุไม่ถึงกับแตกนะฮะแค่ทะลุเป็นช่องโหว่เฉยๆนั่นก็เลยทำให้พวกภูตผีของสำนักเสือซีนั้นเข้ามาโจมตีภายในสำนักหลิงซีได้เรียกได้ว่าหลังจากนี้เนี่ยข้างในก็นัวกันไปอีกแบบแล้วฮะทางด้านเพกที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับพูดออกมาว่าทำไมถึงต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยทำไมจะต้องเข็นฆ่ากันด้วยล่ะพวกเจ้าทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นคนที่ข้านั้นใส่ใจและให้ความสำคัญกับทุกคนและจะหากยังสู้กันไปแบบนี้แล้วก็จะไม่สามารถกู้คืนได้แล้วโดยเหตุนี้ก็เลยทำให้เพกนั้นคิดกับตัวเองว่าเขาจะต้องหยุดยั้งเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยตัวของเขาเองว่าแล้วเพกนั้นก็ได้ละทิ้งค่ายกลสยายปีกขึ้นมาเพื่อบินไปยังช่องโหว่ของค่ายกลป้องกันก่อนที่ตัวของเพกนั้นจะได้เพิ่งโลหิตอมตะหนึ่งหยดและได้สั่งให้รากฐานกระดูกสีม่วงนั้นถอยไปจนทำให้รากฐานกระดูกสีม่วงนั้นได้ถอยไปเลยครับจากนั้นเพกก็ได้บินทะยานขึ้นไปสู่ใจกลางของสงครามอาลีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รีบบินตามเพกไปครับเพราะเขานั้นเป็นห่วงเพกเอามากๆในตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ทั้งสองฝั่งสำนักเนี่ยสัมผัสได้ว่าสิ่งที่เพกกำลังปล่อยออร่าออกมานั้นคือปราณแห่งวิถีเวหา พระเอกเขาก็ได้ระเบิดพลังทั้งหมดที่เขามีก่อนที่จะได้ประกาศบอกกับทั้งสองสำนักว่าท่านปรมาจารย์ทั้งสองฝ่ายพวกท่านไม่ต้องสู้กันแล้วและฟังข้าซองคิวที่เห็นพระเอกออกมาเนี่ยก็ถึงกับเยี่ยมสิฮะในที่สุดปลายเสี่ยวฉุนเจ้าก็โผล่หัวออกมาแล้วสินะร้นหาที่ตายยิ่งนักว่าแล้วมันก็รีบบึ่นไปหาพระเอกในทันทีทางซงจุนวานที่เห็นแบบนั้นก็รีบตามไปด้วยเลยครับไม่ว่าทางนั้นจะวางกับดักอะไรเอาไว้พวกเราจะต้องจัดการกับป่ายเสี่ยวฉุนให้ได้และในตอนที่พวกซงจุนวานกำลังพุ่งเข้ามาจะโจมตีพระเอกอยู่นั้นพระเอกก็ได้ตะโกนบอกให้พวกเขาถอยไปเลยครับซองคิวที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบถามกับพระเอกทันทีว่าพระเอกนั้นมีสิทธิ์อะไรไม่ทราบที่จะมาสั่งเขาพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็พูดขึ้นมาอย่างเสียงดังว่ามีสิทธิ์อะไรนะหรอก็สิทธิ์ที่ข้าเป็นบุตรโลหิตแห่งเขาจงฝังยังไงเล่าว่าแล้วพระเอกนี่ก็ได้ระเบิดพลังออกมาเลยแหละฮะทำให้ทางสำนักเสือซีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับต้องตกใจเพราะสิ่งที่พระเอกปล่อยออกมาเมื่อตะกี้นั้นคือเลือดหวนคืนบรรพบุรุษพวกเหล่าศิษย์ในสำนักเสือซีรวมไปถึงผู้อาวุโสในสำนักนั้นต่างแทบไม่อยากจะเชื่อสายตานั่นคือป่ายเสี่ยวฉุนเขาใช้เลือดหวนคืนสู่บรรพบุรุษได้ยังไงกันทว่าปราณโลหิตที่พระเอกปล่อยออกมานั้นคือกลิ่นอายของสำนักเสี่ยซีไม่ผิดแน่ส่งจุนวานเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้นก็คือเย่ฉางนั่นเองในตอนนั้นเนี่ยเพกก็ได้ทำการสวมหน้ากากนะครับกลายเป็นเย่ฉางจบตอนที่ ยี่สิบ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Undead Studio เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับเอาละครับผมก็จบแล้วนะฮะกับตอนที่ ยี่สิบ ของอนิเมะเรื่องเทพยุทธสถานแผ่นดินเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโคตรจะมันนะฮะเดี๋ยวผมมาต่อนะเอาละถ้าหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยครับ See you ครับผมดังที่บอกไปเสียงร้องของทุกท่านคือความขยันของผมเพราะฉะนั้นกดไลค์กันมาเยอะๆนะครับ